ไอ้นี่เราลื้อมาหรือว่ามันเละอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่ต้น
ไหนมันใส่อยู่ตรงไหน
ด้านประตูครับ อย่างนี้ทั้งทั้งสี่ด้านครับ
ทั้งหมดเลย ทั้งสี่ด้านเลย
ครับแล้วก็พอมาตรวจค้นเพิ่มเติมเจอด้านหลังเบาะนี่ แล้วก็ แล้วก็ใช้จุดมามาเตรียมมานี่ รับมือสิบห้า ข้างในด้วย ครับ ต้องถอดตรงนี้ออก
ในไอ้ข้างประตูนั่นถอดง่าย สี่ นี่งัด แล้วก็เหลืออีก อีกสี่เป็นแปด คุณ ผู้ต้องหาไปคนหนึ่ง ทีมหนึ่งได้ไอ้อยู่ตรงนี้ จะได้ได้ได้คุยกับทางผู้ต้องหาต้นไหม เป็นคนที่
จริงๆสามแยกนี่น่าจะมี
ชื่อเขาเลย
ชื่อ ผมซื้อเงินสด
มีบ้านอยู่ที่
ตรงบ้านที่เทิดไทย
เทิดไทย
ไปเช่าบ้าน
เช่าอยู่
ครับจริงๆของเราเนี่ย
แบบแบบแบบเดิมแบบ
แบบพกพาเล็กๆใช่ไหม
หลายแบบ
เออ
แต่ไอ้ตัวใหญ่ที่เรา
มีไม่มี
ไอ้ตัวใหญ่คงไม่ถึงขั้นนั้นมันคงไม่มีใครให้ตังเราแต่ว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ย
เอา ครับ
ขอเลขาปปสไป เนี่ยเอา
ครับ
เอายามาใส่แล้วก็เอาไอ้ ถ่ายรูปเอาไว้ มันวาง มันแต่มันไม่บอกจุดนะครับเดี๋ยวนะ
มันมันจะหันหาคือ มันจะหันหันหารางวัลที่เราให้มัน
มันจะหันมาหาเลยอ่ะอ๋อ
คือจะหันข้างบนเพราะว่าเวลาพวกผมฝึก
พอเจอยาปุ๊บ
จะแอบเราอย่างเดียวก็คือให้เห็นอย่างนี้ครับแล้วก็ ให้ขนมเขา โดยไม่ให้เขาเห็นว่ามาจากไหน
เราใช้เขาดมก่อน
อืม มันก็พาไปทั้งสี่ประตูทั้งกระบะ ใครใครเป็นคนตรวจเจอ เอาตัวคนที่เออ
เช้าครับประมาณ อ่าเวลาหกโมงเช้าครับ ก็ได้เจอรถผู้ต้องหา ก็ได้มีการอ่าสอบถามที่มาที่ไป
อืม
ว่าจะไปไหน แล้วก็
เดินทางจากไหนไปไหน
ครับ
แล้วก็ เขาเรียกทดสอบทดสอบเบื้องต้น
มีการ
ว่า พอเปิดประตูรถ ก็สายส่องดูว่าไงว่ามากี่คนยังไงยังไงแต่ว่ามีอะไรบ้างด้านหลัง เปิดฝาส่องดูเบื้องต้นแล้วก็เดินไปส่องด้านฝั่งซ้ายมือ ก็มีเพลิงแล้วมันจะลงแข็งแล้วมันที่จะลง
เห็นตัวฟอยล์เนี่ย
ครับก็เลย เรียกเข้าด้านข้างเรียกสแกนสแกน พอเรียกเข้าด้านข้างก็ ก็สั่งให้ตำรวจมาช่วยกัน เขามาจากบริเวณนี้ ต้นประตูฝั่งนี้ แล้วก็จอดตรงนั้นตรงจุดที่ ที่
อยู่
ในห้องที่ข้างล่างควบคุมตัวอยู่
จากด่านสามแยกข้างหน้าประมาณ ร้อยเมตรครับ โอเค